ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวกัวลาลัมเปอร์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ
ออกมาจากทางออกก็ต้อนรับเราด้วย นี่ร้านดังของมาเล นี่เขาคายาโทสเอาเขาอร่อยเลย
มันเหมือน คล้ายๆข้าวหมูแดงเนาะ
food court อยู่ตรงหน้าทางออกเลย เดี๋ยวเราลงชั้นหนึ่งไปจองตั๋วบัสกัน ด้านนี้จะเป็นจุดเช่ารถนะคะ แต่ใครอยากจะใช้บริการรถบัสให้มาด้านนี้ นี่นะคะ เราตัดสินใจไปด้วยรถไฟฟ้า เราจะแวะ putrajaya กันก่อน ราคาคนละ 9.9 ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้ บัตรไว้ขึ้นรถไฟนะคะ เอาไว้สแกนทั้งเข้าและออกนะคะ เก็บบัตรไว้ให้ดี นี่แล้วเราก็มาซื้อตั๋วเพื่อที่จะไป KL Sentral นะคะ วิธีการซื้อ
ซิงเกิล
เอ้ยสองคน นี่ราคาคนละ 14 ถูกกว่าการไดเรกไปอีกอะ เรามาถึง KL Sentral กันแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วไปที่พักกันนะคะ สถานีเดียว
ท้องท้อง
ของเราอยู่แพลตฟอร์ม1แล้วเราก็ถึงที่พักของเรา Travelodge Chinatown นี่คือห้องน้ำ นี่คือปลั๊กไฟของที่นี่นะคะ ก็จะเป็น USB
ข้างเลย
มีน้ำดื่มให้ มีตู้เซฟ มีตู้เย็นเล็ก
นี่คือวิวของเราที่มอง
ไม่เห็นอะไรเลย นี่คือบรรยากาศภายนอกโรงแรม นี่ข้างหน้าเราก็เป็นไชน่าทาวน์ ก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลมาร์เก็ตเดินไปได้เลย และเราก็ถึงไฮไลท์ของเรา River of Life นะคะ เนี่ยเดินมาจากที่พักได้เลย กลางวันก็สวยแบบนึง กลางคืนก็จะได้แบบนี้เลย โรแมนติกมาก อย่างที่บอกถ้ามากลางวันก็จะเห็นพวกงานกราฟฟิตี้สวยๆของอาคาร ทำไมไฟมันกระพริบอย่างนั้นน่ะ หลอนไหมอะ และนี่คืออาคารอับดุลสุลต่านนะคะ กลางคืนก็สวยนะ ข้ามนี่ก็เหมือนแบบเป็นลานอเนกประสงค์ให้คนมานั่งพักผ่อนเนาะ นี่แล้วตรงนี้ เสาธงที่สูงที่สุดในโลก นี่ถือว่าบรรยากาศยามค่ำคืนเขาดีนะ แล้วก็สะอาดด้วย ยังไม่เข้าซอยเลยอ่ะกลิ่นทุเรียนแรงมาก มูลซันคิง ทุเรียนขึ้นชื่อของมาเลเซีย ไป ตรงนี้คือไชน่าทาวน์ นี่คือน้ำมะม่วง นี่บรรยากาศส่วนมากเป็นขายเสื้อผ้าของฝากเนาะ กระเป๋า ร้านน้ำเต้าหู้ที่ใครๆก็มากิน หอมติดเตะจมูกมากอ่ะ ข้าวอบหม้อดินคนเต็มเลย นี่ มีกบด้วย พี่เขาพูดไทยได้ด้วยนะ เมนูที่เราสั่งให้ย่าง แต่มันมีความคล้ายทอดมาเนาะ
มันก็มันไม่เท่าไหร่มั้ง
เนี่ยเอามาให้หมดเลย
เผ็ดมากเลย
<laughs>
ทำการจิ้มนิดเดียวยัง
อันสีส้มๆใช่ปะเผ็ดมาก
น่ะ
แล้วอันเนี้ยลองชิมดู
มันจะแบบ
เผ็ดกลางแบบที่เขาว่าไหม
อร่อยมันเหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
อ๋อ
อืม
ราคานะคะ จะดูได้จากสีไม้ เดี๋ยวจะคิดตอนทานเสร็จ เช้าวันที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันตอนสายๆโน่นร้านโน่นร้านคาไดอะไรสักอย่าง คนเยอะมาก มาแล้วก๋วยเตี๋ยวซุปหอยลาย รอนานมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นทุกโต๊ะเขาสั่งกัน เราเลยต้องชิม เรามาถึง Book Xcess กันแล้ว มีของขายวินเทจด้วยอ่ะ นี่ข้างล่างนะคะ จะเป็น food court คาเฟ่ นี่ชั้น2จะเป็น Book Xcess เข้าไปกันเถอะ จะมีซอกมีมุมแบบเขาวงกตเยอะเลยอ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศไชน่าทาวน์ยามกลางวัน เมื่อคืนเราก็มานะคะ กลางคืน กลางวันกลางคืนไม่ค่อยต่างกันเนาะ ร้านขายของอาหารอะไรเงี้ยเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังบูรณะนะคะ เข้าไปไม่ได้ แต่ภายนอกสีสวยนะ จากไชน่าทาวน์เราก็เดินกันมาต่อที่นี่ เราสามารถใช้บัตร YouTrip ที่เซเว่นได้ด้วย เข้ามาดูบรรยากาศที่เซ็นทรัลมาร์เก็ตกัน ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งซื้อของฝาก นี่ข้างบนก็จะมีร้านอาหารด้วย นี่ก็เป็น River of Life บรรยากาศตอนกลางวันนะคะ แล้วนี่เราพามาดูบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ เขาปิดนะไม่ให้รถเข้าดีมากเลย คนก็เลยไปเดินถ่ายรูปได้สะดวก เสาธงที่สูงที่สุดในโลก โอ้ยท้องฟ้ากับเมฆแบบ งามงด ดูในข้อมูลนะคะ หยุดทุกวันอังคาร อย่ามาเที่ยววันอังคารนะคะ เดี๋ยวพามากินโรตีบอย เขาบอกว่าร้านนี้เคยเปิดที่ไทยนะ แต่ปิดไปแล้ว อันนี้อยู่ใต้สถานีใกล้ที่พักเรา นี่เราสั่งมาสองแบบ
โรตีบอย
แทนแทน
อืมใช่ด้วย มันจะ
โอ้ยน่ากิน
อร่อยอ่ะ
อร่อย มีวิธีการทานแบบภาษาไทยด้วย เดี๋ยวเราจะไปตึกแฝดกันนะคะ แต่บรรยากาศไม่ต้อนรับเลย ฝนตก เราก็มาถึงจุดที่จะต้องมาถ่ายรูปกับตึกแฝดนะคะ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ที่ KLCC Park บรรยากาศดีมาก โอ้ยร่มรื่นมากเลยอะแล้วตรงนู้นอะมีที่เล่นน้ำของเด็กด้วยเล่นฟรี เรามาทานอาหารเย็นกันในห้างนะคะ
ร้อน
อร่อยไหม เรามาต่อแถวกินโยเกิร์ต นี่เวลา ทุ่ม 50นะคะ นี่ฟากนู้นคือคนมาจับจองเราชมน้ำพุ คนเยอะมาก นี่เราเดินมาที่สะพานซาโลมานะคะ เดินจาก KLCC 750 เมตรเหนื่อยอยู่เด้อ นี่เรารู้สึกว่าคนมหาศาลมาก ตึกแฝดว่ามหาศาลแล้วตรงนี้ประมาณอีกหมื่นล้าน เดี๋ยวเรากลับที่พักกัน เช้าวันที่ 3 เดี๋ยวเราไป KL sentral แล้วไปกันที่ถ้ำบาตูถ้าอยากสะดวกสบายก็ใช้ใบนี้ เสีย ค่าบัตรประมาณ 40 บาท เราซื้อ ticket ที่จะไปถ้ำบาตูนะคะ อันนี้เราซื้อแบบไปกลับ 12 ริงกิต ไปเข้าตู้กัน แพลตฟอร์ม 5 บาตูเคฟ นี่คือ speed ของ KTM เนิบจนจะหลับแล้ว เป็นวัยรุ่นใจร้อนขึ้นผิดขบวนต้องมารอสถานีใหม่ คือ KTM ที่เรานั่งเมื่อกี้มันมาลงสุดสายที่เซนทรู ซึ่งเราต้องลงรถแล้วก็มานั่งรอใหม่ รออีกสายหนึ่งที่จะไปบาตูเคฟ ไปค่ะ รอบแก้ตัว สถานีก็ถึงบาตูเคฟเลยนะคะ ที่นี่ทำบันไดงงๆ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เป็นยังไง ฮะ
ที่ถ้ำบาตูนะคะ จะเคร่งเรื่องการแต่งกายดังนั้นห้ามนุ่งสั้นไปนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันได 272 ขั้น ถ่ายยังไงไม่ให้ติดคนเป็นเรื่องที่ยากมาก นี่ถ่ายติดแต่เพดานนะเนี่ย สำเร็จแล้ว 272 ขั้น สำหรับเราอะสบายนะ เพราะเราเคยมาดุกว่านี้ นี่บรรยากาศภายในถ้ำ อุ้ยสวยนะ บรรยากาศภายในนะคะ ยังมีบันไดให้เราเดินต่อกันอีกนะ ถ้าใครหมดแรงนี่ต้องพักก่อนเลยอะ ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าใครจะเข้าไปก็คือต้องถอดรองเท้านะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากถอดรองเท้าก็เดินไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ขึ้นบันไดไปชมความงามกัน นี่บรรยากาศข้างบนสุดแล้วนะคะ นี่อันนี้ Cave Villa นะคะ คนละ5ริงกิต ก็จะได้ชมพวกประติมากรรมในถ้ำแล้วก็มีพวกนกยูงนก เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูจ่าย5ริงกิตนะคะ ก็จะได้กำไลมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจ่ายตังค์แล้ว นี่เป็นทางเข้าชมถ้ำ มีอีกโซนหนึ่งนะ มันเขียนว่าเป็น Art Gallery เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ข้างนอกจะมีแบบเหมือนลานกิจกรรม มีโชว์ มีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เป็นรอบบ่ายโมง นี่บรรยากาศของ Art Gallery แฉะมากเลย วันนี้ฝนตก นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในถ้ำอีกฟากหนึ่งนะคะ โอ้ก็มีรูปปั้นแสงสีเยอะแต่จะมืดกว่าอีกข้างหนึ่งเออดีนะ ทำที่นั่งไว้ให้ด้วยอะ่ะ บรรยากาศน่าเกรงขามมาก หลอนนะเนี่ยถ้ามาคนเดียวอะ่ะ นี่คือราคาที่จ่ายไปให้ดูสวนสัตว์ให้ดูเป็ดกับไก่ เนี่ยว่ะโอเคยังมีนกยูงให้ดูหน่อย เดี๋ยวมื้อเที่ยงเรามาฝากท้องกันที่ Nu Sentral นะคะ ร้านนี้เราต้องสแกนเพื่อออเดอร์อาหารนะ เราสั่งกัน เหมือนหิวจากไหนมา เมนูนี้อร่อยมากเลยอะอารมณ์คล้ายปอเปี๊ยะเนาะแต่มันเหมือนมีหัวไชเท้ามีแครอท คือ Rainbow Delight เดินออกจากห้างเพื่อจะไปหาจุด IG Spot อยู่ทาง MR1 นี่ไงเจอแล้ว นี่จุดที่พักเรานะคะ ใกล้กับ Go KL Bus ด้วย เป็นบัสขึ้นฟรีไป Bukit Bintang ได้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นบัสฟรีนะคะ ไป Bukit Bintang พูดถึงที่พักเรานะคะ ค่อนข้างทำเลดีเลยเนาะใกล้ Merdeka แล้วก็ใกล้ LRT แล้วก็ใกล้รถบัสด้วยอะ่ะ เนี่ยเรามาขึ้นรถบัสฟรีกัน รถบัสฟรีเขาดีมากเลยนะ เป็นรถบัสไฟฟ้า รถติดมานี่หลับไป3ตื่นแล้วอ่ะ และเราก็มาถึงใจกลาง ความคับคั่งที่ Bukit Bintang นี่คือบรรยากาศ Jalan Alor ยามเย็นร้านอาหารเยอะมาก แล้วเราก็มาถึง Lalaport นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูงานศิลปะข้างบน มื้อค่ำของเราลกๆมื้อที่2นะคะ ติดใจหมูกรอบ มาอีกรอบ เมนู noodle อบหม้อดิน คล้ายๆหมี่ฮกเกี้ยนอะ ร้อนมากเลยอะเฮ้ยดูเส้นดิเฮ้ยเหมือนเส้นลอดช่องเลยอะ <laughs> เนี่ยเหมือนเส้นลอดช่องอะ มีหมูสับมีไข่ โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> ช่วยกันกินหน่อย เช้านี้กับร้านเดิมนะคะ สั่ง น้ำเต้าหู้แล้วก็น้ำเก๊กฮวย นี่หลอดเขารักโลกอยู่นะ ชิ้นละ10กว่าบาท เหมือนอารมณ์สังขยา เดี๋ยวเราไปรอบัส เพื่อที่จะไปเกนติ้งนะคะ เนี่ย อยู่ตรงทางออก exit ตรงนี้ ลงมาตามทาง ตรงบันไดเลื่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมานะคะ 14 number ขึ้นบัสแล้วนะคะ เบาะนั่งดีมาก ปรับเบาะรองเท้า เอนตัวได้แบบดีมากเลยอะ โอ้ ราคาแบบไม่ถึง100เนาะ แล้วก็นั่งยาวไป1ชั่วโมงนะ แต่นั่งแบบหลับได้สบายจริงๆอะ เบาะดีจริงๆ ออกตรงเวลา ออก10 ออกเที่ยงโมง <laughs> เที่ยง ออกเที่ยงเป๊ะ เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋ว ผ่านตู้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่กระเช้ากันนะคะ เมื่อกี้เราต้องเสียเวลาซื้อตั๋วบัสล่วงหน้า เพราะว่าเรากลัวว่า ตั๋วบัสจะเต็ม เพราะเคยเห็นรีวิวหลายๆพลาดบัสหลายคนมาก
คนและ
นี่วิวบนวัดนะคะ วิวสวยอ่ะ แล้วอากาศดีด้วยวันนี้ฟ้าเป็นใจ แดดออกมาให้เห็นหน่อย มีเมนูหลากหลายมาก มีเมนูกะเพราแบบบ้านเราด้วยอ่ะ หมูปิ้ง นี่คือบรรยากาศของนรกนะคะ และนี่คือนรกชั้นที่10ทำไมอยู่สูงจัง เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไปกันต่อที่สวนสนุก เดินออกจากกระเช้านะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ เราจะไป outdoor เป็นชั้นที่มีร้านอาหารเพียบเลยอ่ะ เรามาทาน Beauty in the Pot นะคะ เขาบอกว่าเป็นชาบูที่อร่อยมาก เมื่อกี้เราต้องลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรด้วย แล้วเขาจะส่ง message เข้ามา อ๋อมองไม่เห็น ร้านมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ มีเมนูบางส่วนน้องเขาจะพาเราเลือกนะคะ แล้วที่เหลือก็คือเรามาเลือกเองพวกหมูพวกเนื้อ เอาอันนี้นะ อ่าฮะ มาแล้ว ซุปคอลลาเจนแล้วก็ซุป spicy ที่น้องแนะนำ ราคาน้ำจิ้ม 8.5 นะคะ อันนี้จะรวมผลไม้อยู่ในนั้นด้วย เนี่ยกินแตงโมมาหลายอันแล้วอ่ะ ไม่มีเม็ดเลยอ่ะ เมนูของหวานตบท้ายนะคะ อันนี้ฟรีนะน้องบอก เดี๋ยวดูวิธีการทำ อุ๊ย ดูดีอ่ะ thank you ทำไป สดชื่น นี่นะคะ Beauty in the Port ที่เราทานกันเพิ่งเสร็จ เนี่ยประมาณตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นเนี่ย หมอกหนามาก โซนนี้ก็จะเป็นโซน food court ไม่เคยหรอก เดินถูกทางอ่ะ เดินผิดทางตลอด หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ มองไม่เห็นตึกอ่ะ ปกติจะมีตึกอยู่ตรงเนี้ย อยู่ยันเย็นเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะคะ นี่เราลงประมาณทุ่มหนึ่งนะ คนไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ เราน่าจะได้นั่งกระเช้าแบบส่วนตัวหน่อย ลงมาคนละบรรยากาศเลย ไม่มีคน มีร้านอาหารแล้วก็ premium outlet ไว้ให้เราได้ช้อปปิ้ง ระหว่างรอรถบัส ต้องจ่ายด้วยบัตรเท่านั้นนะคะ ไม่รับเงินสด บรรยากาศ outlet เดินท่ามกลางสายฝน ก็คล้ายๆบ้านเรานะ เดี๋ยวเราสั่งวัฟเฟิลเป็นอาหารว่าง ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ รถไฟ เอ้ย รถบัส delay อ่ะ เฮ้ย คันอื่นไม่ delay เลยนะ delay บัสเราอ่ะ ได้กลับสักที delay เกือบชั่วโมงนึง รีวิวรอบขากลับนะคะ รถมันไม่ได้สบายเหมือนรอบแรกเนาะ แต่รถรอบแรกนี้แบบมีพนักพิงสะดวกสบาย อันนี้ แต่ก็มี USB แล้วก็ยังใหม่อยู่ แล้วก็เบาะปรับเอนได้ขนาดนั้น ขนาด จะได้ถึงที่พักกี่โมง คะรถเลท1ชั่วโมง รถติดอีก อยู่บนรถอีก2ชั่วโมง ตอนนี้5 ทุ่ม สภาพเยอะบันไดเลื่อนลงทำงาน บันไดเลื่อนขึ้น มันไม่ทำงาน โอ้ยทำร้ายผู้เฒ่าเนาะ ร้านเนี้ยเขาดังเรื่องข้าวต้มปลาดิบ เอาปลาดิบไปจุ่มในข้าวต้มแล้วก็ทานเลย แล้วก็มี โจ๊กยามเช้า โจ๊กเครื่องใน สั่งผิดอ่ะ นึกว่าหมูทอด <laughs> โจ๊กหมูสับไข่เค็ม หมดนี่ราคา 27 ถ้วยละ 9 ริงกิต รสชาติเป็นไงคะ
ไม่มีรสชาติ
ใส่ซอสแล้วใช่ปะ
ใส่แล้ว
รสชาติปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ซาลาเปาปาท่องโก๋อ่ะ
อืม
เหมือนเด๊ะเรามาเช้าตรู่ไม่มีแถว แต่เราไม่กิน แล้วสถานที่เที่ยวต่อไปเราจะไปกันที่วัดเทียนหัวโดย Grab เมื่อกี้เช็คราคาประมาณ 11 ริงกิต ก็ประมาณ 88 บาท ราคาถูกมากเพราะว่าห่างจากนี่แค่ 8 กิโล ใช้เวลาประมาณกี่นาที 10 นาที เรามาถึงแล้ววัดเทียนหัว ไม่ไกลเลยอ่ะ นั่งแป๊บเดียว ไปตามป้ายแล้วกัน คือสวยงามมาก ถ้าไม่มีแท้งน้ำ ยังไงก่อน ออกแบบซะ เสียดายของ ข้างล่างจะเป็นฟู้ดคอร์ทแล้วก็ที่ขายของฝาก
มีบริการถ่ายพรีเวดดิ้ง
นี่เรามาถึงมัสยิดวิริยาแล้วนะคะ
ใช่ถ้าผู้ชายแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องใส่ เอารองเท้าไปวางถอดอุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็เขาจะสวมเสื้อนี้ให้เพื่อความเรียบร้อยแบบนี้ ผู้ชายแต่งตัวเรียบร้อยไม่ต้อง
นี่เป็นแผนที่เป็นมัสยิดที่ขนาดใหญ่ กว้างแล้วก็ยังมีคนนำทัวร์ฟรีด้วย การเดินทัวร์เสร็จเขาจะมีน้ำให้ดื่มฟรี แล้วก็มีของที่ระลึกด้วยที่คั่นหนังสือแล้วก็magnet เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย โอ้ยน่ารักมากเลยที่นี่อ่ะชอบจังเลย ก็เสร็จแล้วก็มาถอดชุดนะคะโอ้เจ้าหน้าที่โดยรวมที่นี่น่ารักทุกคนเลยอ่ะ ดูแลดีด้วยอ่ะ แนะนำเพื่อนๆมาที่นี่กันนะคะ ทั้งสวยแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอน นั่งแท็กซี่กันไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่ต้องแวะแล้วเพราะว่าหิว นี่คือข้าวหมูกรอบ ข้าวเขามีอารมณ์แบบข้าวมันไก่เราอะ กลิ่นหอมขิงมากเลยแล้วนี่คือหมูแดงฉ่ำๆที่หมูกรอบเขาให้มาน้อยอะเรารู้สึกว่าโปรตีนมันน้อยเราต้องสั่งเพิ่ม นี่เมนู อุ๊ยน่ากินนะ ดูมันเยิ้มๆมาพร้อมกับน้ำซุปเกี๊ยวเหรอ ที่สุดแล้วของที่นี่ก็คือ หมูแดง อร่อยฉ่ำนุ่ม น้ำเขาผสมบ๊วยอะสดชื่นดีอันนี้น้ำมะนาวผสมบ๊วยก็อร่อย เรากำลังจะไปไหน ไปไหน สวย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่เราจะแวะ putrajaya ก่อน อันนี้คือแวะเปลี่ยนสถานีเฉยๆนะ เพื่อประหยัดตังค์ มีใครจะไป putrajaya มาต่อบัสที่นี่ได้ แต่เมื่อกี้ก็มีเห็นทำ MRT ด้วยนะ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับนักเดินทางถ้ามีกระเป๋ามาด้วยจะฝากเท่าไหร่ อร่อย เดี๋ยวขึ้นไปเช็คอินชั้น 3 นะคะ ก็คล้ายๆประเทศไทยนะ ของกินเพียบเลยอะ ของว่างก่อนขึ้นเครื่อง มีเวลาให้กินอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราเข้าเกตกัน คือเข้าเกตมาแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ มีแมคโดนัลด์มีอาหยำ
และสำหรับใครนะคะที่มีบัตร Priority Pass นะคะ สามารถเข้าเราสมาสมาเราได้นะคะ
เขาทำจุดชาร์จแบตไว้เยอะมากเลยอะสะดวกสบาย เออ เป็นสนามบินที่ดีนะเราว่า